ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะไม่ใช่ผมรายการ Vania Game Review วันนี้อยู่เกม Saints Row The Third Remastered ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับผม มาเราจะมาลุยเนื้อเรื่องกันต่อ หลังจากจุดนี้นะครับจะเป็นการเล่นเนื้อเรื่องได้ทั้งหมด 3-4 คนนะครับ ดูภารกิจจะมีให้ ถึง 3 คนด้วยกันมีซีโมสมีชานดี้มีแองเจลแล้วก็มีคินซี่ ผมจะเริ่มจากของชานดี้ก่อนแล้วกันนะครับ โทรไปหาชานดี้
Hey, Shaundi, I was...
เฮ้ยชานดี้
Are you fucking kidding me?
มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย โอ้
What did I do?
A party?
อะไรเนี่ย
We're throwing a fucking party now!
ปาร์ตี้ เรากำลังจัดปาร์ตี้กันอยู่
Party? I didn't...
ปาร์ตี้เหรอ
Shit.
กูไม่ได้จัดนะเพี
Pierce.
ยส
Oh, I'm gonna kill him.
อ๋อกูจะฆ่าแม่ง
Oh, hold on, Shaundi.
เดี๋ยวก่อนชานดี้
You're not killing Pierce.
มึงจะ ไม่ฆ่าเพียส
You're taking his side?
เด็ดขาด
I'm not doing anything.
ทำไมมึงเข้าข้างมันเหรอ
Not until I talk to him.
กูไม่ได้ทำ อะไร
All right?
จนกว่ากูจะได้คุยกับมัน
Fine. I'll see you at the penthouse.
เข้าใจไหมเออเดี๋ยวเจอกันที่เพนท์เฮาส์ เกิดอะไรขึ้นวะ อยู่ดีๆแม่งก็ ตีกันเฉยเลย นี่เราจะใช้อันนี้เดินทางไปนะครับ รับรองเร็วทันใจ ผมมาเติมกระสุนเมื่อกี้ กด shift โอ้ยเดี๋ยว หน้าทิ่มเด็กแล้วนะ เพนท์เฮาส์เราอยู่ตรงไหนไม่ใช่ตึกนี้แน่เพนท์เฮาส์เรา ไหนวะ นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว ทำไมมันให้เราไปข้างล่างวะข้างล่างก็ข้างล่างเว้ย เปลี่ยนโหมดปุ๊บ landing สวยๆ เห็นแล้วนึกถึงมอไซค์บินใน GTA เลยนะครับ โอเคถึงละ โอ้โหเพลงเนี่ยมาเต็ม สนุกเชียวมาแล้วชานดี้กู
Johnny's dead and you're throwing a fucking party?
จอนนี่ตายไปแล้ว มึงก็จัดปาร์ตี้เนี่ยนะ
Well, when you say it like that, sure it sounds bad.
ทำไม ถึงพูดอย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้แย่ นะ
I was saddled up in a human pony show.
กูก็ โดนจับไปเล่น BDSM มาเมื่อ
But you see me crying about a little girl?
กี้
I swear to God, I will shove that thing down your throat hole.
กูสาบานว่ากูจะเอาไม้เคี้ยนั่นล้วงคอมึง
Whoa, Shaundi. We can't mourn Gat forever.
จอนดี้ เราข้ามควรหาแก๊สตลอดกาลไม่ได้นะ
Eventually, you gotta get back on the horse. No offense, brother.
ไม่ได้ว่าอะไรนะเพื่อน
Whatever.
อะไรก็ช่างเถอะ
Damn, girl. Life is about living and shit.
แม่งเอ้ย
You know what I'm saying?
รู้จักรีแลกซ์บ้างสิ ก็คือประมาณว่าจอนนี่เพิ่งตายไปแล้วอยู่ๆเพียก็จัดปาร์ตี้นะครับมันไม่เหมาะสมว่างั้น ดูมัน มีความสุขมาก
What's up, girl? Ooh.
ดู มันชอบมาก ไอ้เพียนี่ตัวดีเลยมึงอ่ะ นั่นเอาชิบหายละ
Mm.
ปืน จ่อกระบาลมึงแล้ว เฮ้ย ต่อยหน้าแม่งว้ายตายแล้ว พวกเคียนี่พกปืนกันมาทุกคนเลย
Oh, shit!
แม่งเอ้
These hoes ain't hoes!
ย ชิบหายแล้วไงปืนกูอยู่ไหน เกิดเชี่ยอะไรขึ้น
Party sucks.
โอ้ปาร์ตี้มึงกาก
Can't be worried about the crazy bitches with guns.
เฮ้ยเรามาห่วงเรื่องไอ้พวกกะหรี่พวกนี้กับปืนดีกว่าไหมโอ้โหแม่งเพียบ
I'm the best around.
ยิงให้หมดยิงให้หมดเชี่ยยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอฮะมึงยิงกูเหรอกูอยากลองปืนใหม่พอดีเลยนี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเราไม่ใช่ บุกปาร์ตี้กูไอ้เชี่ยว่าจะจบนะ โอ้โหทำไมปืนมันยิงอย่างนี้ล่ะมันไม่ full auto อ่ะ มันเป็น3 นัดอ่ะ ไม่มันเลย ปืนพกดีกว่าปืนพกดีกว่า มึงแตกไปฮะกูเกลียดผู้หญิงแบบมึงที่สุดเลยเข้าใจไหม มานี่ เชือดแม่ง <laughs> นี่ขอหน่อย กูจะเชือดให้เพื่อนมึงดู หักคอแม่ง อวยเลยเรา เอ้ย ทำอาชีพไม่สุจริตเลย โอ้ย
I see Pierce.
เฮ้ยกูเห็นเพียแล้วเพียแม่งล่วง เฮ้ย อยู่ๆมันก็โดนยิงล่วง อะไรยิงมึงเนี่ย อุ้ย อันนี้มันเพื่อนกูนี่ว่ะ ชิบหายผิดตัว ขึ้นมาเพียส
Thanks, boss.
ขอบคุณบอส ต้องคุ้มกันเพียส
Pierce, where'd you get these hoes? Don't look at me.
เอ้ยเพียสกูไปเอากะหรี่พวกนี้มาจากไหนวะ
But can I?
มันเป็นของซีเขาอะ
You got a funny way of showing it.
ตลกดิฮะไปหามาจากไหนไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นกับไฟฟ้า
It's your party, you tell me.
ปาร์ตี้มึงนี่มึงบอกดิ ไม่ใช่ฝีมือกูนะ
You know what I'm saying?
เอ้ย
They must have cut it. This just gets better.
บริการของกูนั้นต้องดีไว้ก่อนมึงเข้าใจใช่ไหมว่าอะไร ไอ้พวกเชียร์นั้นแม่งตัด power เรา
Snipers, better grab a rifle and get up top.
กูได้เห็นเลเซอร์ข้างนอกด้วย
On it!
sniper แต่กูไป ยืมของกูมา
We'll get your back while you take out those snipers.
เฮ้ย snipe กูอยู่ไหนอันนี้เหรอ เอ้ยใช่ละใช่ละใช่ละอันนี้แหละ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไหนวะ อุ้ยหวัดดี ไปโดนอุ้ยไอ้เชี่ย2 จุด 1โอ้โห3เฮ้ยมึงหลายคนแล้วเนี่ยกาก อีเจ๊ ไปเลี้ยงลูกไป
That was easy.
ไป เลี้ยงลูก มาอย่ามาป่วนปาร์ตี้กูไปเลี้ยงลูก เจ๊เจ๊ทั้งหลายเอ๋ย โวยอะไรใครหาเรื่องกู หัว พ่อมึงตายเลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมึงใครมึงใคร หาเรื่องเฮ้ยพลาดแกได้
Snipers are down.
sniper ตายแล้ว
Up in here.
ไปเปิดไฟฟ้ามาก่อนเร็ว ตอนนี้กู เดินชนศพแล้วเนี่ย
That shit's downstairs, after you.
power อยู่ข้างล่างเดี๋ยวตามไป เอ้ย หน้าทีมอีกแล้วกู สี่โมดเอ้ยเอ้ยพวกมึงไม่ใช่เพื่อนกู เชือด ตายนะครับ นี่ไง ตรงที่เรามาตอนแรก ไหนว่า นี่ไง นี่ไง power cut out ตรงนี้ cut out หรูมาก เรียบร้อย กลับมาแล้ว
Oleg, can it wait?
โอเล็ก รอก่อนได้ไหม มึงต้องยกเลิกปาร์ตี้เดี๋ยวนี้
I noticed.
มันเป็นกับดัก กูรู้แล้ว มันจบแล้วสินะ
A few helicopters wouldn't stop you.
กูคิดว่าเฮลิคอปเตอร์
Helicopter? What are you...
2-3 ลำก็คงหยุดมึงไม่ได้ เฮลิคอปเตอร์เหรอ อะไรวะเนี่ย เพลงนี้กลับมาแล้ว Get low get low move side to side RPG นี่แหละที่กูกำลังรอ ไหนฮอโอ๊ยโอ้โห เปิดกูด้วย missile เชี่ย แดก หาเรื่องกูเหรอ ไม่จบง่ายๆหรอกนะ เฮ้ย พลาด แก้ เรียบร้อย ไหนใครอีก ใครอยากโดนอีก ได้ยินเสียงแล้ว กูได้ยินเสียงแล้ว ไหนไหนไหนบนหัว บนหัว เฮ้ย Morning Star นี่ว่าฮอมึงชัดเลยเนี่ย ไม่จบกับกูใช่ไหม ได้ กูจะส่งมึงไปหาพ่อมึงเอง กูเลยแล้ว มานี่ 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 ไปตายซะไอ้ตูด ไม่เดี๋ยวต้องบอกว่า ไปตายซะอีกกะลีนี่แน่ นี่แน่ ตายซะ ไม่ยอมอยู่บ้านเลี้ยงลูก มึงมาตายชัดๆ ตายฟรีด้วย
Hooker assassin?
ฮะ
They came highly recommended.
assassin คุกกะหรี่เนี่ยนะ
<laughs> Ladies,
ก็แม่ง แนะนำอย่างเงี้ย
it was a pretty shit plan.
แม่ง นั่นมันเป็นแผนที่เหี้ย
Tell me something, Matt. Did you have a plan?
มาก บอกมาสิ แมท
How about you,
มีแผนเหรอ
Eddie?
แล้วมึงเหรอเอ็ดดี้
There's a reason Philippe left the thinking to us.
เฮ้ย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมฟิ ลิปถึงปล่อยให้เราดูแลต่อ
We're done here.
เฮ้ยช่างแม่ง โอ้โอ้โอ้คิวเบน
Relax. You only need one of them.
ใจเย็น เราต้องการแค่คนเดียวเท่านั้น ตายแล้ว
Viola,
เบโอล่า
your sun is setting,
ตอนนี้พระอาทิตย์ กำลังจะขึ้นแล้ว
but it's not too late.
มันยัง ไม่สายไปนะ
There's still time to grab Apollo's chariot and drive that fucker back across the sky.
ได้เวลา คว้า ตำแหน่งมา แล้วก็บินไปในท้องฟ้าซะ
You feeling?
ก็คือจะได้เป็นใหญ่นั่นแหละ เข้าใจแล้วคิวเบน ฮะ
Apology accepted. Hey, I'll cop you a VIP pass to Murder Brawl.
ยอมให้อภัยก็ได้
That'll cheer you up.
เดี๋ยวกูให้ตั๋ว VIP ที่ Murder Brawl ก็ได้ คงจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นมาบ้างแหละ ตั๋ว VIP เนี่ยนะ มึงไปฆ่าน้องมาแน่ ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือพี่น้องกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นพี่น้องเลยหน้าเหมือนกันเลย แต่ก็คือแผนนี่เป็นแผนของไอ้ นะครับคิกกี้มัน Hooker Assassin กะลีมือสังหารเนี่ยนะ ผมก็คิดว่าแหละมันก็คง ไม่รู้ดิ รู้สึกว่ามันดูไร้สาระไม่รู้ว่าใครแม่งแผนนี่ คนคิดนี่ก็ผมก็ว่าแล้วแหละควรจะไปเช็คสมองให้ละ อัพหน่อย ขออีกสักภารกิจแล้วกันเดี๋ยวจะได้ไม่สั้นเกินไป แต่เดี๋ยวก่อนนั้นเราขอไปเติม โอ้ได้ฮอมาฟรีด้วยแฮะ ไม่ ขอไปเติมกระสุนก่อนนะครับตรงไหนเอ่ยอย่าพึ่ง ไม่ดิ แมป นี่แหละ เฮ้ยเอ้ยเฮียกูกดตัวอีทำไมเนี่ยโอ้ เผลอกดตัวอีแม่งเอ้ยเสียเวลาเขาอีก โอ้ตายเลย แค่โดดล่มมาพลาดถึงกระตาย โดนปืนยิงกี่นัดไม่ตาย กลับมาละโอเค จะไปเติมกระสุนซะหน่อยแม่งกว่าจะไปได้
Only way to get around.
ขอยืมหน่อยแล้วกันนี่คลาสสิกสุด ไม่ฟังข่าวเหี้ยอะไรทั้งนั้นขี้เกียจ แหมจะเสียงเขานี่ได้จริงๆนะเนี่ยเสียงรถแหวน เสียงมันตลกมากอะนึกถึงรถ หน้าตาคล้ายกันใน GTA Vice City นะครับ ขับสวนนี่ว่านึกว่า GTR ในรถเมื่อกี้รถทอชนั่นแหละ ยังไม่ได้แต่งรถเลยแบบแต่งให้มันเข้ากับธีมเกมอะ จะได้ไม่ดูหลุดธีมไปหน่อย โอเคร้านที่เราซื้อไว้ลดราคาให้กูหน่อยเถอะ โอเค ขอซื้อกระสุนก่อน ซื้อโอ้ RPG แล้วก็มีแล้วนี่หว่าโอเค buy upgrade อัพได้หรือยัง 9,000 Increase size of your clip Sniper scope increase zoom distance extend barrel increase damage and reduce recoil ได้แค่เวล2ว่ะ 18,000 ไอ้เหี้ย ขอดูก่อนว่า มัน full auto ได้ไหมนะ โอ้ปืนมันออกจากเทพมัน full auto ไม่ได้เหรอ ไหนลองดูดิ เฮ้ย1 2 3 4กลายเป็นจาก burst 3นัดเป็น5นัดนะครับตลกไหมล่ะ คุยอะไรเรากูมีร้านด้วยกูเข้าร้านแล้วดาวหายนี่แน่ ก็เท่ดีนะปืนคือปืนมันเท่แหละแต่ จะว่าไงดี มันไม่ full auto อ่ะเสียดายที่มันไม่ full auto งั้นก็นั่นแหละครับ เติมกระสุนเสร็จแล้วก็ลุยกันต่อหนึ่งภารกิจแล้วกันนี่ยืมรถหน่อยเป็นของกูแล้ว โอเคเฮ้ย ภารกิจหนึ่งเป็นเอาของ นี่แล้วกันแองเจิลแล้วกันครับเพราะว่ามันดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรดี ดูเป็นผู้เป็นคนดี
Glad you called.
แม่โทรมาก็ดีละ
If you're gonna be taking on the luchadors, you need to be ready.
ก่อนที่จะ ไปลุยกับลูชดอมึงจะต้อง
I'm always ready for a fight.
I'll be the judge of that.
เตรียมตัวซะ ก่อน เดี๋ยวกูตัดสิน
I think I can handle myself.
เองว่ามึงพร้อมไม่พร้อม
Come to my gym and we'll see.
อะไรโผล่มากูก็ช่วยกูก็จัดการได้ทั้งนั้นแหละ แล้วไอ้แค่แองเจลก็บอกว่ามาที่ยิมสิเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เดี๋ยวรู้เลยโอ้โหรถชนอีกแล้ว
Why are you trying to hit me?
โอ้งตายขับรถ ด่าตัวเองชัดๆ เอ้ย ร้านศัลยกรรมอีกแล้วเหรอ มันเป็นเกมอิสระมากเลยนะครับจะเข้าร้านศัลยกรรมไปแปลงเพศก็ได้ หรือเราจะเล่นตัวละครหญิงแต่เสียงผู้ชายก็ได้อย่างเงี้ยมันก็หาแบบสมัยนั้นนี่คือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะ มันก็ไม่แปลกใหม่เท่าไหร่ไงก็บอกว่าไม่ค่อยแปลกไปเท่าไหร่แล้วคนเคยเล่นภาคก่อนมานี่ไงแองจิล ต่อยอยู่เชียว เย้ยโอ้โห
God damn.
แม่ง
How are you living in this shithole?
มึงอยู่ในบ้านไม่ได้ไงเนี่ย
To remind me of what Killbane took from me.
ก็มันทำให้กูนึกถึงตอนคิวเมนชิงของสำคัญไปจาก
Keeps me focused.
กู
Yeah, whatever works for you, man.
จะได้โฟกัสได้
I'm just saying. I think my place got some working heat.
เออ ไงว่าไงว่าตามเลย เพื่อน
So you hate discomfort. That's the sort of weakness the luchadors will capitalize on.
งั้นมึงก็เกลียดการ รู้สึกว่าแบบ ไม่สะดวกสบายสิ
Unless you harden up,
นั่นแหละจุดอ่อนของมึง ที่คิวเบนจะเล่นมึง
Killbane will crush you. But don't worry,
แต่ อย่าห่วงเลย
I'll chisel you out of diamond.
How?
กูจะทำให้มึงกลาย เป็นแข็งอย่างเพชร
By making you experience the worst pain imaginable. Now come on.
กูจะทำให้มึง รู้สึกถึงความเจ็บปวด
It's time for you to play in traffic.
ที่เหนือ กว่าจินตนาการจะนึกออกเดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ
Right on. Wait, what?
ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่คือแล็กดอ เล่นแล็กดอครับผมจำได้อยู่ก็คือเราต้องวิ่งใส่รถให้รถมาชนเพื่อเราจะได้เงิน โดด เออโอ้ โห
You didn't see me there?
มึงไม่เห็นกูนะ ชน โอ้โหเป็นหมื่นอะ คือทำหาเรื่องตัวเองเจ็บตัวเหรอวะเจ็บตัวเพื่อจะได้ทนต่อความเจ็บปวดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โอ้
This is a bad idea.
โอ้โหโอ้โห มึงยังไม่ตายได้ไงเนี่ยโอ้โห เอามาอีกมาอีก โอ้โหมึงยังรอดอะ ไม่ได้ผลอันนี้น้อยไปต้องวิ่งใส่รถต้องวิ่งใส่รถ เชี่ยมึงหยุดทำไมเรามึงจะหยุดทำไมโอ้โห ใช้ปืนใช้อะไรไม่ได้ด้วยนะเนี่ยใช้ได้แต่หมัด พอกดเดินไปปุ๊บกดคลิกแม่งก็เอือทิ้งตัวราบไปกับพื้น ขับรถมาชนกูนั่นไงเชี่ยแม่งพลาดละ ชนกูดิใครก็ได้ชนกู อือหือ
The hell was I thinking?
กูคิดอะไรอยู่เนี่ย รถสปอร์ตอือหือ แม่งเข้าขึ้นทีละนิดชิบหายแล้วเวลาจะหมดเหลืออีก 20,000 โอ้โหพระเจ้า ไปแยกนู้นไปแยกนู้นตรงนู้นน่าจะมีคนเยอะ อือหือ
Not cool!
ไม่เจ๋งเลยนะเพื่อน เป็น activity ที่ทำแล้ว โอ้โห โอ้ พระเจ้า เออเออยังไม่จบ ยังไม่จบโอ้โหรอดรอดรอด นี่ไง insurance fund โอ้ยไอ้เชี่ยภารกิจกาวชัดๆนะครับ โอเคสำหรับตอนนี้ก็ตัด part ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย